ที่จะลงไปมันก็มีเพราะฉะนั้นมึงหยุดประโคมข่าวอีเรื่องนะน้ำโดนปล้นอะไรโดนปล้นโดนปล้นโดนอะไรพวกนี้มึงเลิกเลิกหยุดเพราะมันเป็นมันเป็นปกติของของพื้นที่อำเภอหรือพื้นที่เมืองที่มันจลาจลมันเป็นปกติมึงเข้าใจไหมคนขาดของกินคนขาดของใช้มึงคิดว่าเขาทำอะไรได้เขาก็ต้องทำมึงก็จะกูไม่ได้เข้ากูไม่ใช่ว่ากูจะเข้าใจโจรนะแต่มึงต้องเข้าใจก่อนว่ารัฐบาลมึงเนี่ยเป็นรัฐบาลที่แก้ไขปัญหาเนี่ยให้เบ็ดเสร็จไหมก็รัฐบาลมึงมันห่วยแตกรัฐบาลท้องถิ่นมึงก็ห่วยห่วยแตกรัฐบาลกลางก็ห่วยแตก นายกผู้นำท้องถิ่นแม่งก็ห่วยแตกนายกผู้นำระดับชาติแม่งก็ห่วยแตกมึงคิดว่าประชาชนต้องทำยังไง นะ พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดเขาจะไม่มีกินอยู่แล้วเนี่ยนะมันคิดอะไรได้มันก็ทำนะถ้าเกิดนะฉันไม่ได้หมายความว่าสนับสนุนให้เกิดการปล้นแต่ฉันหมายความว่าในสถานการณ์จลาจลอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ควายมึงก็ทำข่าวอยู่นั่นแหละ ข่าวอื่นเยอะแยะมากมายมึงก็ทำข่าวเมืองมึงไม่ใช่ทำข่าวแต่ว่าปล้นปล้นปล้นมันก็ปล้นแค่จุดสองจุดมึงเข้าใจที่กูพูดนี่ไหมและปล้นน้ำนี่ไอ้ต๊อดมันก็รับมือได้มึงเข้าใจไหมอืมปล้นเอาน้ำไปปล้นเอาน้ำสิงไปกินปล้นเอาน้ำอะไรพวกนี้ไอ้พวกไอ้ต๊อดไอ้พวกเบียร์สิงมันก็มันก็รับมือได้มันก็รับมือได้มันก็รวยจนกระทั่งรับมือได้ทุกอย่างเข้าใจไหมเออเพราะฉะนั้นไอ้ตำรวจตำรวจทั้งหลายเนี่ยนะมึงไม่ต้องทำตัวห่วยแตกมึงไม่ต้องไล่จับโจรตอนนี้หรอกมึงช่วยนะเอาน้ำไปส่งแจกชาวบ้านก่อนไม่ว่าจะเป็นโจรไม่ว่าจะเป็นประชาชนที่หาดใหญ่ต้องรอดพร้อมๆกันไปก่อนหลังจากนั้นค่อยจับกันโอเคไหม ประชาชนก็คนโจรก็คนคนดีก็คนคนเลวก็คนเพราะฉะนั้นมันปะปนกันทุกที่นั่นแหละตอนนี้ต้องเอาตัวรอดทุกคนก่อนเข้าใจหรือเปล่ามึงไม่ใช่มานั่งทำข่าวทำให้คนเนี่ยเขาขยันขยาดที่จะลงไปอยู่อย่างนั้นน่ะ เออเข้าใจไหม คนเขาอยากจะลงไปเยอะแยะคนเขาอยากจะช่วยเยอะแยะบรรยากาศการช่วยเหลือเนี่ยมันก็จะหายไปไม่น้อยก็มากแหละไม่มากก็น้อยแหละมึงเข้าใจหรือยังเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องอวบอุ้มประชาชนก่อนแล้วที่เหลือมึงค่อยว่ากันอีซึงตึงอีง่าวมันปัญหาจลาจลปัญหาภาวะวิกฤตเมื่อมันเป็นภาวะวิกฤตมันก็ย่อมมีจลาจลกันบ้าง มึงไม่เข้าใจโลกไม่เข้าใจธรรมหรือไงมึงไปดูฝรั่งเศสสิพอมีภาวะวิกฤตเนี่ยตอนที่มีการจลาจลเนี่ยขนาดประเทศที่เจริญอย่างฝรั่งเศสเนี่ย เมืองฝรั่งเศสเลยมึงประเทศที่เจริญเนี่ยพอเกิดจลาจลเนี่ยมันก็ทุบทุกตึก ทุบทุกห้างเหมือนกันมันก็ทุบกระจกเหมือนกันมันก็ทุบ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 แล้วมันก็ฉกเอา ไม่ว่าจะเป็นของกินบุหรี่อะไรต่างๆมันก็ฉกฉกฉกเหมือนกันนั่นแหละคือภาวะวิกฤตภาวะจลาจลและประเทศไหนก็ตามแต่ที่มีผู้บริหารประเทศ บริหารเนี่ยในภาวะวิกฤตจนเกิดจลาจลเนี่ยมึงก็ควรจะลาออกไปได้แล้วอีนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทั้งหลาย มึงไม่มีนี่ไอ้นายกเทศมนตรีเนี่ยมึงจะมานั่งลอยหน้าลอยตาหาพ่อมึงเหรอนั่งทำหน้าซึมตะลุยกุยหาพ่อมึงเหรอลาออกไปได้แล้วลาออกแล้วก็ให้รองนายกเทศมนตรีอื่นๆให้บรรดาข้าราชการประจำซึ่งเป็นเลขานายกเทศมนตรีเนี่ยปฏิบัติหน้าที่แทนไปเลย ควาย ภาวะน้ำท่วมลอยคอขนาดนั้นมึงยังให้เจ้าหน้าที่เทศบาลท้องถิ่นมึงพามึงลงเรือแล้วก็ให้เขาเรือพายเรือให้มึงนั่งอยู่เลยอีสึงตึงอีง่าว มึงนี่มันง่าวจริงๆไอ้นายกเทศมนตรี กูก็ไม่รู้จะพูดกับมึงยังไงแล้ว คือคนมันโง่เนี่ยไม่ว่าจะภาวะปกติมันก็โง่ภาวะไม่ปกติมันก็โง่มาสี่เดือนมึงก็โง่มาสี่ปีมึงก็โง่ ก็มึงมันเป็นคนไม่มีศักยภาพแล้วมึงเสือกไปเนี่ย รับหน้าที่เนี่ยนะไปบริหารเมืองหาพ่อมึงเหรอมึงไม่มีศักยภาพมึงก็ต้องไปนอนหลับทับตดเมือง อันนี้ข้อที่หนึ่งประชาชนเขาอยากจะพูดแบบนี้ค่ะดร.มัลลิกาพูดแทนใจใจคนหาดใหญ่แล้วดิฉันรวมคลิปทุกคลิปของประชาชนที่เขาด่านายกเทศมนตรีเขาเนี่ยเขาเลือกมากับมือเจ็บช้ำมากับมือ แล้วกูยังไม่นับอีเรื่องเกี่ยวกับการเอาเงินไปฟาดหน้าฟาดตาซื้อเสียงมาอีกนะกูไม่นับนะกูไม่รู้ใครแหละ โอเคนะ จบไปตามนั้นแหละ มีคนเข้ามาแซะกูบอกว่าอย่าใส่อารมณ์แม่เดี๋ยวหน้าจะแก่ หน้ากูแก่ก็แก่บนหนังกะลาหัวกูไม่ได้หนังกะลาหัวพ่อแม่มึงหน้ากูแก่ก็อยู่บนหนังหน้ากูหน้ากูสดก็อยู่บนหนังหน้ากูหน้ากูสวยหรือไม่สวยก็อยู่บนหนังหัวกูเพราะฉะนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับหนังหัวโคตรพ่อโคตรแม่มึงมึงไม่ต้องเสือกมายุ่งกับหนังหน้าตากูแล้วเวลากูกำลังฟาดฟาดฟาดมึงอย่ามาขัดคอเข้าใจไหม มึงว่าจะไม่ว่ามึงจะเป็นคนดีหรือคนร้ายไม่ว่ามึงจะเป็น เอฟ ซี หรือไม่ เอฟ ซี มึงไม่ว่าจึงรักหรือไม่รักกูกูไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแหละมึงเข้าใจไหมเออเวลากูกำลังพูดพูดกูกำลังเข้าได้เข้าเข็มกูกำลังได้ acting อยู่เนี่ยฮะมึงจะมาสั่งคัดไม่ได้มึงเข้าใจไหมอีสึงเติงอีง่าวเออ กูกำลังพูดกำลังพูดกำลังขึ้นกำลังขึ้นมึงอย่ามามึงอย่ามาขัดคอกูสิกูกำลัง acting ได้เอออีห่า กูกำลังจำกำลังจำคำด่าแต่ละคำกูจำอยู่ใน memory สมองแล้วถ้าเกิดมึงขัดขึ้นมาแม่งกูลืมหมดเลยเข้าใจไหม กูก็ลืมหมดเลยเอากูลืมหมดเลยว่ากูจะขึ้นเรื่องอะไรอ่ะกูลืมอีกแล้วอ่ะกูแล้วกูก็ลืมอีกเห็นไหมกูกำลังจะด่าอะไรเนี่ยกูจำไม่เมื่อกี้เนี่ยแล้วกูก็ลืมอีกกูบอกแล้วอยากให้กูต้องสะดุดก้อนหินแล้วกูก็ลืมเพราะกูก็อายุเยอะแล้วกูก็ลืมมั่งอะไรมั่งกูลืมเข้าใจไหม เวลากูขึ้นเนี่ยมึงเข้ามาแล้วก็อวยอวยกูก่อนอวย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 ฟาดเข้าไปแม่อุ้ยเอาเลยแม่อุ้ยใช่ใช่แม่ใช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 ่ค่ะใช่ครับท่านใช่ครับท่านใช่ครับแม่ใช่ครับแม่ใช่เลยใช่เลยใช่เลยมึงมึงต้องอวยกูก่อนมึงต้องอวยกูก่อนมึงอย่าเพิ่งขัดกูดิเออแล้วกูก็จะเลยเวลามึงขัดกูกูก็ลืมอีกว่ากูจะด่าอะไรวะเอากูลืมอีกแล้วเอากูลืมไปเลย เล่นกันให้เป็นหน่อยสิ TikTok เวลามึงเล่น TikTok มึงเล่นให้เป็น TikTok นะเว้ยไม่ใช่ เอฟบุ๊ก มึงเข้าใจยัง เล่นกันให้เป็นสิมึงเล่นให้เป็นอยู่ปะโถ อีพวกมือใหม่ TikTok เนี่ย เออ ปวดหัวกับพวกมึงจริงๆเลย โอเคนะ วันนี้กทมร้อนกทมจะร้อนไม่ร้อนกูไม่ได้สนใจอุณหภูมิหรอกตอนนี้กูสนใจว่ากูกูมีเสื้อกันหนาวกี่ชุดกี่ชุดกูซื้อไป มันมีชุดกันหนาวที่ฉันเคยไปลอนดอนฉันก็ขนมาใส่มีชุดกันหนาวที่ฉันเคยไปสวิตเซอร์แลนด์ฉันก็ขนมาใส่ชุดกันหนาวที่ฉันเคยไปจีนฉันก็ขนมาใส่มันมีชุดกันหนาวที่ฉันซื้อไว้แล้วก็ฉันไปฝรั่งเศสฉันก็ขนมาใส่ชุดกันหนาวที่ฉันไปเยอรมันเนี่ยฉันก็ขนมาใส่หมดชุดทุกชุดที่กูไปยุโรปเนี่ยแล้วกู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 ซื้อครั้งเดียวแล้วกูก็จอดทิ้งไว้อะนะแล้วกูก็ไม่ได้ใช้มันอีกเลยผ่านไปสองปีสามปีสี่ปีห้าปีกูก็ขนมาใส่หมดเลยกูไม่สนใจอุณหภูมิกูสนใจว่ากู กูอาศัยว่าวันนี้เป็นฤดูหนาวกูจะต้องใส่ต่อให้อุณหภูมิเนี่ยมันร้อนกูก็จะใส่เพราะว่า กูอาศัยว่ามันเป็น มันเป็นฤดูเดียวที่กูจะสวยได้แล้วก็ใส่แฟชั่นรองเท้าบงรองเท้าบูทอะไรที่กูอยากอยากใส่กูชอบอ่ะดร.มัลลิกาเป็นคนชอบแต่งตัวเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่กูมึงอย่ามามึงอย่ามาบอกว่าอุณหภูมิที่ประเทศมึงไม่ต้องบอกอุณหภูมิมึงไม่ต้องบอกว่ากูอยู่กรุงเทพอยู่แล้วแต่ว่ามึงไม่ต้องบอกว่าอุณหภูมิเขตนั้นเท่าไหร่แต่มึงไม่ต้องบอกกูไม่สนใจอุณหภูมิกูสนใจว่าชีวิตกูเนี่ยอยู่ในห้องแอร์อุณหภูมิห้องแอร์กูคือยี่สิบองศากูใส่ประมาณยี่สิบองศาตลอดเข้าใจไหมกูไม่สนใจว่าออกไปข้างนอกเนี่ยมันจะอุณหภูมิเท่าไหร่แต่กูสนใจว่ากูอยู่บ้านกูสามารถหรี่แอร์ให้เหลือสิบห้าองศาได้มึงเข้าใจที่พูดไหมเวลากูนอนเนี่ยผัวกูเนี่ยใส่เนี่ยอุณหภูมิห้องกูเนี่ยนะมีมีแอร์มีแอร์มีแอร์ระบบมีแอร์ระบบยังไม่พอนะเปิดแอร์แอร์เสริมเอ่อมีแอร์ระบบแล้วมีแอร์เสริมแอร์เติมนะคะแล้วห้องนอนใหญ่มากแม่งใส่แอร์สามตัวมึง ห้องนอนกูอะแอร์สามตัวคือกลัวไม่หนาวแล้วกูเวลานอนก็คือนะคะใส่ใส่ชุดนอนแบบที่มีที่มีใส่ใส่ชุดนอนอ่ะเหมือนแบบไอเนี่ยมึงเข้าใจไหมคือถ้าถ้าเราไปอังกฤษเนี่ยมันจะมีฮีเตอร์ถ้าเราไปเมืองไอซ์แลนด์เขาจะมีฮีเตอร์เขาจะมีห้องอุณหภูมิอุ่นแล้วมีฮีเตอร์ใช่ไหมแล้วเราก็อยู่ในห้องแล้วก็อุ่นๆข้างนอกมันจะหนาวแต่ที่ประเทศไทยสำหรับเขตดุสิตอย่างบ้านดร.มัลลิกาเนี่ยนะคะข้างนอกมันจะร้อนแต่พอเข้ามาในบ้านกูเนี่ยนะคะมึงไม่ต้องเปิดฮีเตอร์ค่ะบ้านกูไม่มีฮีเตอร์แต่กูเปิดแอร์ให้ฉ่ำสิบห้าองศายี่สิบองศาให้เหมือนกับที่เราอยู่สวิตเซอร์แลนด์ให้เหมือนกับเราอยู่ลำปางเชียงรายเชียงใหม่นะคะค่ะค่ะเปิดไปเลยค่ะสิบหกองศาอ่า standard เนี่ยไม่แปด standard สิบเก้าองศาบ้านกูเปิดแอร์สิบเก้าองศาเสร็จแล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวค่ะมึงมึงต้องใส่เสื้อกันหนาวสิบเก้าองศาแล้วมึงก็ใส่เสื้อหนาวหนาว แล้วมึงก็จิบกาแฟ แล้วก็ชมไม้ชมนกชมสวนไป มึงสามารถที่จะนะ จินตนาการได้เลยว่ามึงอยู่ที่ไหนที่ไหนสักแห่งหนึ่งของโลกใบนี้อย่างเช่นอังกฤษสวิตเซอร์แลนด์ลอนดอนที่ไหนที่มึงอยากไปอ่ะมึงจินตนาการได้หมดแต่มึงแค่มึงแค่เปิดแอร์ให้ประมาณแค่สิบห้าองศา นะ ค่าแอร์มันมึงอย่าไปสนใจค่าแอร์ มึงอย่าไปสนใจค่าแอร์มึงอย่าไปสนใจค่าไฟมึงจ่ายไปชีวิตดีๆของมึงมึงจ่ายไปมึงอย่าไปสนใจค่าแอร์มึงอย่าไปสนใจว่าจะต้องประหยัดค่าแอร์มึงอย่าสนใจความประหยัด มึงจงอย่าสนใจความประหยัดนะมึงจงจ่ายค่าไฟไปเพราะประเทศชาตินี้เนี่ยเราจะต้องจ่ายค่าไฟเราจะต้องจ่ายค่า เอฟ ที เพราะว่ารัฐบาลไทยของเราไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดไหนชุดไหนชุดอีแพทองทุยชุดอียิ่งยุ้ย ชุดอีอนุทินแซ่อุยหรือชุดไหนชุดไหนชุดไหนรัฐบาลชุดไหนแม่งก็ผลิตไฟให้ประชาชนจ่ายค่าไฟแล้วก็ผลิตไฟโดยจ้างอีเจ้าสัวเจ้าสัวพลังงานมาผลิตไฟผลิตไฟขนาดประเทศเราเนี่ยไฟนะใช้จนกระทั่งล้นล้นจนกระทั่งไม่มี capacity ในการที่จะเก็บไฟอยู่แล้วยังจางยังมีการนะคะอนุมัติผลิตไฟเลย
นี่เอาน้ำมาให้ที่บ่อปลาหน่อยให้แขกหน่อย
มึงมึงเข้าใจยัง มึงเข้าใจที่กูพูดไหม ขนาดกูเพิ่งว่ากูมีความรู้สึกว่ารัฐบาลอียิ่งยุ้ยเนี่ยรัฐบาลอียิ่งย้วยอ่ะรัฐบาลอียิ่งลักษณ์นั่นแหละรัฐบาลอียิ่งย้วยเนี่ยนะเอออีอีอียิ่งลักษณ์ยิ่งชังเนี่ยนะอนุมัติไฟทั้งๆที่ประเทศไทยเนี่ยสามารถมีไม่มีความสามารถในการที่จะมี capacity ในการเก็บไฟได้แล้วเรายังไม่มีอุตสาหกรรมอะไรขนาดไหนที่จะมาไฟใช้ไฟขนาดนั้นไม่อนุมัติ ห้าพัน เมกะวัตต์อย่างผิดกฎหมายจากนั้นปุ๊บแม่งเอาไปผ่านกระบวนการของศาลปกครองสูงสุดแล้วศาลปกครองสูงสุดก็อีลุตุดนูอีลุตุดนูอีลุตุดนูกูขี้เกียจจะพูด ศาลปกครองสูงสุดในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยมนุษย์ทุกคนเป็นขี้เหม็นหมด มนุษย์ทุกคนขี้เหม็นหมดไม่ว่ามันจะเป็นตุลาการหรือเป็นศาลเป็นอะไรมนุษย์ทุกคนขี้เหม็นหมด มนุษย์ทุกคนขี้เหม็นหมด และประเทศชาติกูทุกวันนี้ ต้องมานั่งจ่ายค่า เอฟ ที ให้กับอีเจ้าสัวเพื่อเป็นการจ่ายค่าไฟเพราะว่าไปผูกขาดสัมปทานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้อที่หนึ่งข้อที่สอง ประยุทธ์มาเป็นนายกรัฐมนตรีตอนแรกมีการปฏิรูปพลังงานกูก็ชื่นใจที่ไหนได้ปรากฏอนุมัติต่อ อนุมัติอยู่อนุมัติต่ออนุมัติอีก อนุมัติอีกค่ะ ด้วยความจำเป็นอะไรก็ตามแต่ค่ะอนุมัติอีกค่ะประวิตรวงษ์สุวรรณอนุมัติอีกอนุมัติอนุมัติอนุมัติต่อค่ะและอีเจ้าสัวพลังงานก็อยู่ต่อ จากนั้นปุ๊บพอเปลี่ยนรัฐบาลมาเป็นนะรัฐบาลอีเศรษฐีแล้วก็รัฐบาลอีแพทองทีปรากฏว่าอีแพทองทุยแม่งอนุมัติเตรียมอนุมัติเตรียมอนุมัติพอเบรกอีแพทองทุยไปได้ปรากฏอนุทินมาอนุมัติค่ะ สร้างพลังงาน เพิ่มอีกค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งหมดนี้จึงเป็นที่มาที่ว่าทำไมดร.มัลลิกาจึงใส่เสื้อกันหนาวอันนี้ที่กูจะเล่าให้ฟังเนี่ยกูแค่จะเล่าให้ฟังเฉยๆว่าทำไมดร.มัลลิกาจึงใส่เสื้อกันหนาวทั้งๆที่อากาศกรุงเทพวันนี้มันร้อนเพราะกูต้องการที่จะช่วยประเทศชาติใช้ไฟค่ะ ค่ะพอดร.มัลลิกามีความเป็นห่วงประเทศชาติกูต้องการที่จะนะ ใช้ประเทศชาติ กูต้องการที่จะจ่ายค่าไฟให้กับประเทศชาติ กูต้องการช่วยรัฐบาลในการที่จะจ่ายค่าไฟ กูกลัวรัฐบาลไม่มีสตังค์ไปจ่ายค่าไฟให้ไอ้พวกเจ้าสัวพลังงานอีห่าไม่ได้ดู capacity ประเทศตัวเองเลยอีส้นตีนเอ้ยแม่งอนุมัติอยู่นั่นแหละรัฐมนตรีพลังงานคนไหนมา แม่งก็เข้าข่ายในการที่จะแม้หาเรื่องจริงๆน่าสงสัยว่าจะคอร์รัปชันเอากับประเทศชาติบ้านเมืองอีห่ามึงไม่ดูเลยว่าประเทศมึงเนี่ยพัฒนาไปถึงไหนแลนบิดแลนบวกแม่งก็ยังไม่เกิดขึ้นแลนอะไรก็ยังไม่เกิดขึ้นมึงก็เอาค่า เอฟ ที มาเป็นภาระประชาชนครั้งแล้วครั้งเล่ารัฐมนตรีแล้วรัฐมนตรีแล้วอีเซิงตึงอีเง่า ค่ะเพราะฉะนั้นบ้านดร.มัลลิกาก็เลยต้องเปิดอุณหภูมิประมาณสักสิบเก้าองศาเหมือนเราอยู่ที่อังกฤษเหมือนเราอยู่ที่ไอซ์แลนด์บางบางทีวันดีคืนดีผัวกูก็เปิดประมาณสิบห้าองศา ทำไมล่ะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าอยากจะไปเที่ยวไอไออยากจะไปเที่ยวตรงตรงตรงไออะไรนะเอสกิโมอ่ะดินแดนที่มีเอสกิโมเขาเรียกอะไร เอออยากจะไปเที่ยวตอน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 เหนือของจีนแต่ว่าขี้เกียจนั่งเครื่องบินกูก็เลยเอาชุดเอสกิโมมาใส่กันจากนั้นปุ๊บก็นอนแล้วก็เปิดสิบห้าองศาเสร็จแล้วก็เอาเอาผ้าห่มมาคลุมโปงเอาผ้าห่มมาคลุมโปงเนาะแล้วก็ใส่ชุดเอสกิโมแล้วก็นอนค่ะแล้วก็มีไอไอตัวหูอ่ะใส่หูเออเออเหมือนเออเหมือนเหมือนอยู่ในฮาบินเออเหมือนอยู่ในฮาบินของพวกดินแดนเอสกิโมอ่ะเออประมาณอย่างนั้นนะคะห้องนอนดร.มัลลิกากูก็จะแบบดีไซน์ได้หลายประเทศเลยเออ นะแล้วกูกับผัวกูก็จะ featuring กันอยู่ในฮาบินนะคะสมมุติว่าเราอยู่ในเอสกิโมประมาณอย่างเงี้ย阿拉斯ก้า <laughs> เออ โอเคนะคือมึงสามารถที่จะสร้างบรรยากาศได้หลายประเทศแต่โดยที่มึงไม่ต้องบินไปไหนเลย <laughs> แล้วกูก็ไม่ต้องสนใจค่าไฟมึงอย่าประหยัดเออเพราะว่าประเทศชาติเราเนี่ย เอ่อผลิตไฟมาให้เราใช้อย่างฟุ่มเฟือยอยู่แล้วมึงจะประหยัดไฟไปหาพ่อมึงเหรอมึงจะมาประหยัดไฟเบอร์ห้าหาพ่อมึงเหรอเพราะว่าอะไรเพราะประเทศไทยเอ่อประเทศไทยของเรารัฐบาลของเราทุกยุคทุกสมัยรวมทั้งรัฐบาลชุดปัจจุบันนี้นะคะอนุมัติการผลิตไฟเพื่อให้ประชาชนใช้ไฟอย่างฟุ่มเฟือยอยู่แล้วมึงเข้าใจยัง อืม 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 มีคนบอกว่าแต่ผมต้องประหยัดเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีเงินจ่ายครับ อันนี้ก็แล้วแต่มึงสิมึงก็จะได้มึงก็จะขาดความฟินไปนะเออแต่บังเอิญบ้านกูต้องการความฟินและกูต้องการช่วยรัฐบาลต้องการที่จะช่วยกระทรวงพลังงานนะคะเขาจะได้มีเงินไปจ่ายค่าไฟให้กับไอ้พวกเจ้าสัวกูก็เลยเปิดแอร์แม่งสิบสององศาแม่งเลยสิบห้าองศากูก็เปิดบางทีอ่ะอืมสิบเก้าองศานี่ปกติเลยเออยี่สิบองศานี่เรื่องปกติรูทีนบ้านกูเลยเออ อืม อืม ไอ้ที่ครูสอนมึงตั้งแต่ปหนึ่งปสองปสามปสี่บอกว่าประหยัดไฟเบอร์ห้าประหยัดไฟเบอร์ห้าทุกอย่างจะต้องประหยัดไฟประหยัดน้ำประหยัดไฟทุกอย่างที่ครูสอนมาแม่งกูเก็บใส่ลิ้นชักหมด ไม่ได้ผลค่ะคุณครูขาคุณครูคะคุณครูคะ หนูเชื่อคุณครูที่สอนค่ะแต่ขณะเดียวกันรัฐบาลปัจจุบันนี้นะคะ มันไม่ได้ทำให้หนูเนี่ยจะต้องประหยัดไฟได้เลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวประเทศชาติไม่มีเงินไปจ่ายค่าไฟเจ้าสัว ตามนั้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามแต่นะคะดร.มัลลิกาก็ถึงแม้ว่าบ้านเราเนี่ยจะต้องเสียค่าไฟจำนวนมากหรืออย่างไรก็ตามแต่นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ดร.มัลลิการะลึกเสมอเลยนะคะเราคือคือคือเราเราก็จะต้องแบบ พูดตรงๆเลยนะคะค่ะเราต้องหาเงินนะคะพูดตรงๆเลยคือเราต้องหาเงินถ้าเราไม่มีเงินเราจะจ่ายค่าไฟไม่ได้นะคะไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็เลยขออนุญาตนะท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะถ้าเกิดดิฉันเนี่ยไม่มีเงินจ่ายค่าไฟนะคะดิฉันก็จะอยู่ไม่ได้และดิฉันก็จะต้องมานั่งแบบนะเอออยู่บ้านใส่บิกินี่อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่ถ้าเกิดใครนะคะ เห็นสมควรว่านะคะอยากจะสนับสนุนค่าไฟบ้านดร.มัลลิกาให้ดร.มัลลิกาได้พูดอยู่ทุกวัน